สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่นะวันนี้ <laughs> นะคะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขึ้นวันที่ไว้ให้ที่หน้าจอเนาะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ทักมาก่อนเที่ยงวันนี้แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลย หากใครทักมาบังเอิญว่าง บังเอิญเห็นคลิปช่วงบ่ายช่วงเย็นก็ ลองทักมาได้นะคะ เดี๋ยวแพ็คจะส่งให้วันถัดไปเนาะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้ววันจันทร์เนาะ ทักมาก่อนเที่ยงแม่ค้าแพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น วันนี้แม่ค้าส่งฟรีให้นะคะ จัดโปรส่งฟรีให้นะคะ ส่วนมากจะเป็นไม้กระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้วนะคะ จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะซะส่วนใหญ่จะเป็นไม้แยกหน่อ เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นนะคะ แพ็คแบบตะกร้านะ ส่งไปรษณีย์ไทย EMS ให้ แพ็คแบบตะกร้านะคะ น้องจะได้รับแสง เต็มที่และเพียงพอนะคะ จะถึงลูกค้า เกือบ 100% นะคะ ถึงจะไม่ 100% ก็ถึงเกือบ 100% ที่สุด ไม้จะสดชื่นนะคะ สดชื่นแจ่มใสชุ่มชื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ใครบังเอิญผ่านเข้ามานะคะ หากเราเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะ เผื่อคราวหน้ามีไม้ถูกใจหรือกำลังตามหาไม้ตัวไหน ลองพิมพ์ถามพิมพ์คุยกับแม่ค้าได้นะ เผื่อแม่ค้ามีนะคะ อาจจะเพิ่งแยกหน่อเอาไว้ อาจจะยังไม่ได้มาลงคลิปขายนะคะ เผื่อมีนะคะ แม่ค้าก็จะได้แบ่งปันให้ส่งรูปให้ดูได้นะคะ ยังไงแอดเพื่อนกันไว้ค่ะ แอดเพื่อนไว้ แล้วก็เบอร์โทรนะคะ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้เหมือนกัน หรือจะสแกน QR code ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะคะ วันนี้ไม่ซื้อยังไม่เป็นไร ไม่ถูกใจไม่เป็นไร กด สแกน QR code ไว้ได้เลย เป็นหน้าแชทไลน์แม่ค้าเองนะคะ ไม่ใช่ QR code อะไรนะ เป็นหน้าแชทไลน์แม่ค้าเอง ส่องปุ๊บก็จะเด้งมาที่หน้าแชทไลน์ กดส่งสติกเกอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้ากดเพิ่มเพื่อนกลับไปนะคะ เผื่อวันหลังมีไม้ถูกใจ เราจะได้ไปค้นหากันได้ไวขึ้น ได้พิมพ์สั่งแม่ค้าได้ไวขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่ต้นที่1นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าธิดาสวรรค์ อยู่ในกระถาง 6 นิ้วนะคะ ธิดาสวรรค์ ยิ่งโตจะยิ่งสวยเห็นไหมคะ ลายกระดูกเขาจะชัดขึ้นนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นสวยขึ้นนะคะ ต้นใหญ่นะ เป็นไม้แยกหน่อค่ะ ต้นนี้ธิดาสวรรค์ นะคะ ให้ไปอยู่ที่ 250 บาทนะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะจัดส่งให้ฟรี250 บาทจากธิดาสวรรค์ ต่อมานะคะทางด้านนี้มีชื่อว่า ของขวัญนะคะของขวัญอันนี้ต้นที่1อยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้วของขวัญนะคะต้นที่1อันนี้ต้นที่2เหมือนเขาจะออกแผลงๆนิดๆจะออกเหมือนจะแบบจะป้ายเขียวหน่อยๆนะคะอันนี้จะออกฮับๆกันไป นะคะของขวัญมี2ต้นเนาะต้นที่1นะคะ ของขวัญแม่ค้าขออยู่ที่320 บาทนะคะต้นที่1ค่ะ320 บาทต้นที่2นะคะแล้วแต่คนชอบเนาะอยากจะเผื่ออาจจะชอบแบบของแผลงหน่อยๆนะคะหรือเป็นหน้าปกติของเขาแบบนี้ก็ได้กระถาง8นิ้วนะคะวันนี้แม่ค้าแบ่งไซส์ตั้งแม่ค่อนข้างหลายตัวนะคะเพราะว่าเคลียร์พื้นที่เนาะนะคะเคลียร์พื้นที่จัดระเบียบสวนใหม่นะคะต้นไหนแบ่งได้ก็แบ่งเดี๋ยวท้ายคลิปจะเป็นฟอร์มกอนะคะเอามาแบ่งให้ลูกค้าเนาะต่อมาทางด้านนี้ค่ะเป็นลูกไม้ นะคะลูกไม้ด่างนะคะ ใบนี้เปิดด่างมาแล้วเนี่ยใบนี้ก็ออกติดด่างแบบนี้นะคะเป็นลูกไม้ออกด่างๆแบบนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะให้อยู่ที่ต้นละ250 บาทนะคะ250 บาทเป็นลูกไม้นะคะมีกระถางเดียวจ้า ถัดมาจ้าทางด้านนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะอสงไขยเป็นไม้แยกหน่อมี2ไซส์นะไซส์กระถาง6นิ้วกับ8นิ้วนะคะกัดหน้ามาแล้วแบบนี้เลยนะป้ายเขียวมาแล้วแบบนี้ต้นที่1เป็นกระถาง6นิ้วนะคะต้นที่1เป็นกระถาง6นิ้วต้นที่2เป็นกระถาง8นิ้วนะคะต้นที่1แม่ค้าให้ไปที่280 บาทนะคะอสงไขยต้นที่1 280 บาทต้นที่2นะคะกระถาง8นิ้วต้นใหญ่ไม้แยกหน่อข้อดีของเขาคือเดี๋ยวเขาจะมีต้นลูกต้นเล็กต้นน้อยแทงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะไม้แยกหน่อนี่เหมาะสำหรับไปเลี้ยงไว้เป็นฟอร์มกอได้นะคะเดี๋ยวเขาจะมีต้นลูกนะคะแทงขึ้นมาเพราะว่าเขามีหัวแล้วนะคะที่แยกออกมาแล้วก็จะมีเขี้ยวรอบหัวเลยเขาจะแทงขึ้นมานะคะ กระถาง8นิ้วให้อยู่ที่ต้นละ8นิ้วแม่ค้าขออยู่ที่330 บาทนะคะ330 บาทอสงไขยนะคะใบใหญ่ๆโตขึ้นมีหูใต้ใบนะคะอสงไขยนะ ต้นเล็ก280ต้นใหญ่330 บาทจ้า ต่อมานะคะต้นนี้ แม่ค้าแยกหน่อไว้ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อแยกหน่อไว้ต้นเดียวนะคะนี่เขามีต้นเดียวไหมคะจำชื่อไม่ได้แต่เขามีชื่อใครรู้ชื่อลองคอมเมนต์บอกทีได้ไหมอ่ะ นะคะ มันชื่อก็ติดอยู่ที่ริมฝีปากนี่แหละนะ แต่แม่ค้านึกไม่ออกนะคะ นี่นะเขาจะมีความป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายที่แข้งป้ายที่ใบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ป้ายแดงๆเป็นบอนกาบนะคะ ที่ป้ายแบบนี้นะ อันนี้ไม้แยกหน่อนะคะ แยกไว้1หน่ออยู่ในกระถาง6นิ้ว ในคลิปขอบอกว่าเป็นไม่ทราบชื่อก่อนเนาะ เดี๋ยวพอถ้าเห็นชื่อปุ๊บเดี๋ยวแม่ค้าอ๋อใช่ใช่ชื่อนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแปะชื่อไปให้ ก็เป็นกาบไม่ทราบชื่อนะคะ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะคะ ขออยู่ที่350บาทนะจ๊ะ กระถาง6นิ้วค่ะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่ากำเนิดทรัพย์ นะคะ ออกติดด่างๆแบบนี้นะจ๊ะ กำเนิดทรัพย์อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ กำเนิดทรัพย์ ต้นที่1ค่ะ ติดด่างๆแบบนี้เลย กำเนิดทรัพย์นะคะ ขออยู่ที่300บาทนะคะ ต้นที่1และต้นที่2นะคะ ออกติดด่างแบบนี้เช่นเดียวกันด่างทุกใบนะคะ300บาทนะคะ ต้นที่2กำเนิดทรัพย์จ้า ถัดมาทางด้านนี้เป็นสุดปรารถนา สุดปรารถนาเริ่มมีต้นหน่อต้นลูกแทงขึ้นมาแล้วนะคะ สุดปรารถนานะแม่ค้าขออยู่ที่220บาทนะจ๊ะ เอาไปเลี้ยงไว้เดี๋ยวก็จะเป็นฟอร์มกอแน่นอน เพราะมีต้นลูกแทงแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นลูกอื่นๆก็จะเริ่มแทงขึ้นมาแล้วนะคะ มีชื่อว่าสุดปรารถนานะคะ220บาทจ้ะ ต่อมานะคะ ด้านนี้เป็นชมพูทวีป ชมพูทวีปตัวนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อค่ะ มีต้นลูกแทงมาแล้ว กระถาง8นิ้วนะ ต้นลูกแทงมาแล้ว2ต้น นะ นี่ อันนู้นคู่นู้นคู่นู้นต้นที่1นะคะ อันนี้ต้นที่2กำลังกลางใบ ป้ายมาแล้วนะคะ มีต้นลูกและอยากเลี้ยงเป็นฟอร์มกอเอาไปเลี้ยงได้เลย เดี๋ยวแทงออกมาอีกหลายต้นแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นไม้แยกหน่อ ชมพูทวีปนะคะ ไม้แยกหน่อต้นนี้ กระถาง8นิ้วนะคะ กระถาง8นิ้ว กระถาง8นิ้วแม่ค้าขออยู่ที่280 บาทนะคะ280 บาท ชมพูทวีปนะคะ ป้ายมาแล้วสวยๆ ทั้งลูกทั้งแม่เลย กระถางใหญ่นะคะ8นิ้วจ้ะ ต่อมานะคะ ทางด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้เป็นตัวหน้าปกตินะคะ หน้าจดทะเบียนปกติ นะ ด่างแดงแบบนี้เลยสวยมากนะคะ มณีล้อมเพชร ใบใหม่ฮาร์ปมาเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ยังกลางไม่ดีนะ ยังกลางไม่เต็มใบดี นะคะ เดี๋ยวอีกวัน2วันก็กลางเต็มที่แล้วเนาะ มณีล้อมเพชรต้นนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้แม่ค้าขออยู่ที่ ต้นนี้ไหมคะขออยู่ที่650บาทนะคะมณีล้อมเพชรนะ650บาทไม้แยกหน่อนะจ๊ะเป็นไม้แยกหน่อนะคะอันนี้มีต้นเดียวนะคะ650บาทมณีล้อมเพชรหน้าสวยหน้าปกติป้ายเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ650บาท1ต้น และไม้แยกหน่ออีก3ต้นเป็นตัวแผลง เดี๋ยวให้ชมตัวแผลง3ต้น ตัวแผลงรุ่นนี้สวยมากเพราะว่าแม่เขา เป็นตัวนี้ที่แยกออกมานะคะมันมีใน1ต้นอะเวลาเขามีลูกอะมันได้ทั้งแผลงและไม่แผลงเลยนะคะมณีล้อมเพชรแผลง นะคะตัวนี้เห็นไหมมีความทั้งด่างแดงใบใหม่นี้ออกส้มๆเห็นไหมคะเป็นเฉดส้มๆมณีล้อมเพชรแผลงเป็นไม้แยกหน่อนะคะต้นที่1โอ้ยมีต้นลูกเริ่มแทงมาแล้วด้วย นะคะเป็นไม้แยกหน่อต้นที่1นะคะให้อยู่ที่550บาทนะคะต้นที่1ต้นที่2นะคะเนี่ยมีความด่างแดงไม้แยกหน่อเช่นเดียวกันนะคะ550ต้นที่2และต้นที่3นะคะ550บาทเช่นเดียวกันเป็นไม้แยกหน่อทั้ง3ต้นนะคะเปิดด่างมาสวยๆแบบนี้อมแดงอมส้มแบบนี้เลยมณีล้อมเพชรแผลงนะคะ3ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อให้อยู่ที่550บาทข้อดีของไม้แยกหน่อคืออะไรไปเลี้ยง ปลูกไว้สักพักหรือไปขยายกระถางก็ได้นะคะอัพไซส์กระถางได้เขาจะมีต้นเล็กต้นน้อยอย่างเงี้ยแทงขึ้นมาเราจะได้เป็นฟอร์มกอนะคะเพราะว่าไม้แยกหน่อก็คือมันปาดออกมาจากหัวนะคะปาดออกมาจากหัวแล้วเขาก็จะมีเขี้ยวเล็กๆรอบชิ้นตรงนั้นแหละนะคะเดี๋ยวเขาจะโตขึ้นมาไวขึ้นข้อดีของไม้แยกหน่อคือฟอร์มจะไม่ได้สวยแต่กัดสีสวยแล้วก็ให้ลูกไวนะคะ อ่ะนี่นะ550บาทมี3ต้นนะคะมณีล้อมเพชรแยกหน่อทั้งหมดแล้วก็ต้นนั้นมีต้นเดียว650บาทส่งให้ฟรีนะคะเป็นไม้แยกหน่อจ้ะ สวยมากนะคะสวยมากต่อมานะคะทางด้านนี้เป็นดารานพรัตน์ ฮึบ เดี๋ยวนะ ดารานพรัตน์นะคะให้เป็นสองราคานะ ให้ไปตามหน้าไม้นะคะเซตแรกก่อนเซตที่1นะคะดารานพรัตน์ป้ายเขียวนะคะหรือว่ามีอีกชื่อนึงว่าเลกาซี่นะคะป้ายเขียวนี่กระถาง8นิ้วนะไซส์ตั้งแม่เลยนี่หลอดใหม่มาแล้วป้ายเขียวเขียวสวยมากนะคะอันนี้กระถางที่1นะคะกระถาง8นิ้ว ให้อยู่ที่650บาทนะคะ650บาทกระถางที่1 650บาทกระถางที่2นะคะดารานพรัตน์ป้ายเขียวอันนี้เซตแรกต่อมาอีกเซตราคาหนึ่งนะคะดารานพรัตน์ป้ายเขียวเหมือนกันแต่ว่าขายตามหน้าไม้เนาะคู่นี้เขายังป้ายไม่เยอะนะคะแต่ก็คือป้ายแล้วทุกใบแต่ยังป้ายกินไม่ลึกเท่าไหร่กระถาง8นิ้วเช่นเดียวกันนะคะให้ไปที่ต้นละ550บาทนะคะอันนี้ต้นที่1อันนี้ต้นที่2นะคะ550บาทอย่างที่บอกค่ะธรรมชาติของเขาเราไปกะเกณฑ์ไม่ได้ว่าเธอจะต้องฮาร์ปทุกใบ ณตอนนี้เขาอาจจะป้ายมาประมาณนี้ใบต่อไปเขาอาจจะฮาร์ปหรือป้ายลึกกว่านี้ก็ได้นะคะแต่สื่อให้เห็นว่าเขามีเชื้อป้ายนะคะทั้งสองกระถางเลยคือป้ายแล้วทุกใบแต่ณปัจจุบันก็คือขายไปตามหน้าไม้นะคะคู่นี้อยู่ที่550บาทกระถางละ550บาทนะคะต้นที่1ต้นที่2ส่วนคู่แรกนี้650บาทค่ะต้นที่1ต้นที่2จัดส่งให้ฟรีจ้า ต่อมานะคะทางด้านนี้มีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติกระถาง10นิ้วนะคะ กระถาง10นิ้วไซส์ตั้งแม่นะคะนี่ด่างขาวๆลึกๆแบบนี้เลยด่างแท้นะคะใบใหม่เปิดมาออกติดด่างเหลืองแบบนี้นะคะเพชรสุวรรณโชตินะคะไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยต้นเล็กๆอ่ะ ก็300กว่าบาทแล้วเนาะ200-300แล้วนะคะต้นเล็กๆอันนี้กระถาง10นิ้วนะไซส์ใหญ่ตั้งแม่เลยมีหัวแล้วอยากทำจำนวนก็ได้หรือไม่อยากทำจำนวน รดน้ำนะคะเลี้ยงดูปูเสือไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมาต้นลูกแทงขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้ เพชรสุวรรณโชตินะคะต้นนี้แม่ค้าขออยู่ที่480 บาท480 บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะต้นใหญ่นะจ๊ะกระถาง10นิ้วนะคะดูมือแม่ค้ากับกระถางนะสวยมากนะคะและกำลังตามหากันเลยแหละเพชรสุวรรณโชติช่วงนี้นะคะมีต้นเดียว1ต้นถ้วนเท่านั้นจ้า ต่อมานะคะทางด้านนี้ มีชื่อว่า สาวนครชัยศรีนะคะ สาวนครชัยศรีให้ดูต้นด่างอันนี้ก่อน สาวนครชัยศรีนะคะมี3ต้นเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าปกติ ตัวนี้จะเป็นตัวแผลงแต่แม่ค้าก็นับเป็นต้นที่1 2 3ไปเลยเนาะ อ่ะสาวนครชัยศรีนะคะต้นที่1อันนี้ต้นที่1นะคะด่างประมาณนี้เลยต้นที่1แม่ค้าขออยู่ที่ต้นละ ต้นที่1แม่ค้าขออยู่ที่ต้นละ300บาทนะคะ300บาท อ่ะอันนี้ต้นที่1 300บาทด่างชมพูมาแบบนี้เลยนะคะต่อมาต้นที่2นะคะจะออกเป็นหน้าแผลงนะคะตัวแผลงออกเป็นใบเขียวแต่ว่าด่างขาวด่างชมพูแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่2แม่ค้าขออยู่ที่350นะคะและก็ต้นที่3นะคะ350บาทออกเป็นหน้าแผลงๆแบบนี้นะคะสาวนครชัยศรีนะมี300ต้นที่1 350 350นะคะสาวนครชัยศรีจ้า ต่อมาทางด้านนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างชมพูมาแบบนี้เลยนะคะณเมืองนนท์นะจ๊ะณเมืองนนท์แม่ค้าให้ไปที่ต้นละ250บาทนะคะอันนี้ต้นที่1ต้นที่1ด่างชมพูมาแล้วแบบนี้เลย ต้นที่2ค่ะ ต้นที่3และต้นที่4นะคะต้นที่4ณเมืองนนท์นะคะ250 บาท ถัดมาทางด้านนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ มาดูไม้ฟอร์มกอกันบ้าง ต้นนี้มีชื่อว่าเทพธิดานะคะเทพธิดา สวยไหมเนี่ยเป็นไม้เก่านะคะที่บอกว่ายิ่งโตจะยิ่งกัดสีนะคะอันนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะให้เป็นฟอร์มกอไปแบบนี้เลย1 2 3 4 4ต้นในกระถางนะคะให้เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยเผื่อใครชอบเลี้ยงแบบฟอร์มกอนะคะไป up size กระถางเอาได้เลยนะคะแม่ค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนกระถางให้นะคะเทพธิดาฟอร์มกอนะคะต้นนี้ กอนี้แม่ค้าขออยู่ที่ต้นละ280 บาทนะคะเทพธิดานะฟอร์มกอนะ280 บาทมีต้นเดียวนะคะ ถัดมาทางด้านนี้เป็นมงคลปฐม มงคลปฐมอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอเหมือนกันเพราะว่าหัวเขายุบนะคะแล้วทีนี้เขาโตขึ้นมาใหม่ไอ้ต้นลูกไอ้ตามเขี้ยวรอบหัวเขาอะมันก็แทงขึ้นมานะคะมงคลปฐม1 2 3 4 5มีอยู่5ต้นนะ ในกระถางมีทั้งด่างเหลืองด่างขาวแบบนี้เลยนะคะให้ไปทั้งกอแบบนี้เลยไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้หัวน่าจะใหญ่น่าดูนะคะ มงคลปฐมอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะต้นนี้แม่ค้าขออยู่ที่ ขออยู่ที่350 บาทนะคะมงคลปฐมนะจัดส่งให้ฟรีหลายต้นเลยนะคะหลายต้นเลย350 บาทค่ะสวยๆเลยเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้นะคะแน่นๆสวยๆต้นนี้นะคะเป็นยอดมงกุฎนะคะอยู่ในกระถาง8นิ้ว ใหญ่ๆเลยนะคะยอดมงกุฎเป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะด่างแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าให้ไปที่ต้นกระถางนี้นะคะให้ไปที่450 บาทนะคะ450 บาทจัดส่งให้ฟรีสวยมากนะคะอันนี้หัวใหญ่น่าดูแหละนะคะ ต่อมาทางด้านนี้เป็นเจ้าพระยานาหมื่น นะคะเจ้าพระยานาหมื่นนะคะเป็นฟอร์มประมาณนี้เลยใบปลายใบอาจจะมีไหม้บ้างนะคะก็เล็มๆออกได้ไม่มีปัญหาแต่น้องเป็นฟอร์มกอนะคะมี 2-3 ต้นในกระถางเลยเจ้าพญานาหมื่นนะคะให้ไปที่ต้นละ250 บาทนะคะต้นที่1และต้นที่2นะคะ250 บาทส่งฟรีนะคะจัดส่งให้ฟรี ต่อมาทางด้านนี้เป็นดาริกา ดาริกานะคะ ดาริกานะคะจะมีอยู่2กระถาง ให้เป็นสองกระถางนะคะเขาจะออกเหลือบๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็เปิดด่าง นะจ๊ะอันนี้แม่ผ่ามาจากแม่ด่าง นะคะอันนี้น่าจะแยกหน่อแหละสองกระถางนี้น่าจะแยกหน่อไว้นะคะถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าตอนเล็กๆเขามีเชื้อด่างนะคะ นี่นะเขาจะออกเหลือบๆแบบนี้นะคะดาริกานะคะกระถางที่1กระถางที่1นะคะดาริกาให้ไปที่250บาทนะคะกระถางที่2ก็เช่นเดียวกันให้ไปที่250บาทนะคะ กระถางที่1เขาจะเป็นต้นเดียวนะคะต้นเดียวแต่ว่าลงหัวแล้วแหละ กำลังมีลูกแทง เห็นไหม นี่กำลังมีลูกน้อยแทงขึ้นมาอีก2ต้นนะคะเริ่มจะมีเป็นฟอร์มกอแล้วนะคะดาริกานะคะนี่ต้นที่1ส่วนต้นที่2นะคะเขาจะมีแทงขึ้นมา2ต้นแล้ว นะคะก็จะเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีแทงขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรเลยจะมีติดด่างๆแบบนี้นะคะต้นที่2อ่ะ แล้วก็เป็นดาริกาอีกต้นหนึ่งนะคะ อ่ะอันนี้ดาริกาฟอร์มนี้นะคะเป็นฟอร์มกอแล้วก็ติดด่างเปิดด่างมาแล้วนะคะแบบนี้เลยนี่ต้นนี้เปิดด่างมาแล้ว มีเป็นฟอร์มกอเนาะมันมีหลายต้นในกระถางไหมคะไม่ได้นับนะ ตีซะว่าเป็นฟอร์มกอนะคะถ้ากอนี้แม่ค้าขออยู่ที่350บาทนะคะ มี2ไซส์ราคานะคะกอนี้ขออยู่ที่350บาทเพราะว่าเขาเปิดด่างมาแล้วชัดเจนนะคะเปิดด่างมาแล้วชัดเจนนะมี3ต้นดาริกาเดี๋ยวชอบต้นไหนไซส์ราคาไหนแจ้งแม่ค้าได้จ้า ต่อมาทางด้านนี้นะคะเป็นนางรากสดเทวีเป็นไม้แยกหน่อค่ะ นะคะตับนางสงกรานต์ลำดับที่3ประจำวันอังคารนางรากสดเทวีนะคะเดี๋ยวก็มีต้นลูกแทงขึ้นมาอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะป้ายสวยๆใบใหญ่ๆนี่เริ่มใบแก่แล้วเห็นไหมสวยมากนะคะป้ายฮาร์ปมาเลย นี่ใบนางฮาร์ปและป้ายเข้มมากนางรากสดเทวีนะคะต้นนี้กระถางนี้แม่ค้าขออยู่ที่ต้นละ ขออยู่ที่320บาทนะคะจัดส่งให้ฟรีนะ320บาทมีหัวแล้วแน่นอนถ้าไม่ผ่าทำจำนวนก็เอาไป up size กระถางรอต้นลูกเดี๋ยวลูกแทงขึ้นมาได้เลี้ยงเป็นฟอร์มกอแน่นอนนะคะสวยๆกันเลยอ่ะวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะจะแบ่งเป็นไม้กระถางไซส์ตั้งแม่กับไซส์ฟอร์มกอให้นะคะถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย 0805194988 นะคะใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะ นะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต้นนี้หัวใหญ่มากนะ ต้นนี้หัวใหญ่มากนะแม่ค้าจะบอกให้ถ้าไปผ่าทำจำนวนก็คุ้มอะค่ะ นะต้นนี้นะคะเป็นยอดมงกุฎนะคะแต่ขอคนรับได้นะเพราะว่า ไม้หน่ออย่างที่บอกว่าฟอร์มเขาจะไม่สวยนะคะฟอร์มเขาจะสูงแล้วนะคะแต่ก็ขอคนรับได้อันนี้ก็แพ็คยากพอสมควรเนาะหนักด้วยนะคะเอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอแบบนี้ต่อได้เลยสวยนะคะอ่ะอันนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าเนาะ0805194988จ้ามีไลน์ทักไลน์ไม่มีไลน์ก็โทรมาก็ได้ค่ะมี Facebook อยู่แล้วก็ทักทางเฟซได้นะคะทักได้ทุกช่องทางเลย ก็ วันนี้ใครได้ต้นไหนไปดีใจด้วยเนาะแต่ถ้าสำหรับบางท่านอาจจะติดธุระอยู่นะคะเพิ่งจะมาเห็นคลิปช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นลองพิมพ์ถามแม่ค้าได้นะว่าต้นนี้ต้นนี้ยังอยู่ไหมนะคะถ้ายังอยู่เดี๋ยวแม่ค้าแจ้งนะคะแล้วก็จัดส่งให้อีกทีพรุ่งนี้แต่สำหรับวันนี้นะคะช่วงเช้าที่ใครเห็นคลิปแล้วโทรสั่งแล้วโทรแจ้งแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าแพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งเป็นไม้จัดเซตนะคะวันนี้ลงให้2คลิปเนาะ นะคะช่วงเช้าลงให้2คลิปนะทักมาก่อนเที่ยงได้เลยอีกคลิปจะเป็นไม้จัดเซตก็ไปเลือกหาเลือกชมกันได้นะคะจัดส่งให้พร้อมกันได้จ้าค่ะเช่นเคยนะจ๊ะท้ายนี้ก็มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ